ไม่ผิดหวังเจ้าโทนแมวแม่ตะเคียนสุดปัง ให้เลขตรงเด๊ะๆตาน้อยคนฝันแม่น ชัดๆงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเย็นของวันอังคารที่ ยี่สิบหก มกราคม หกสี่ คลิปนี้เลขชุดนี้ไม่ผิดหวังมาตามสัญญา เจ้าโทนมาแล้ว ชัดๆจัดไปก็จากข่าวข่าวล่าสุดสดๆร้อนๆในช่วงบ่ายของวันนี้ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม หกสี่ ที่ได้มีการเปิดเผยชุดตัวเลขจากแมวแม่ตะเคียนเจ้าเดิม เจ้าโทนแห่งวัดใหม่โคกมะลุม ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ตามเจ้าโทนมาตลอดก็คงพอที่จะรู้ว่า ถ้างวดไหนเจ้าโทนขึ้นไปนอนเล่นบนแผงลอตเตอรี่หรือรถของใคร มักจะสมหวังไปตามๆกัน เพราะเลขที่เจ้าโทนเลือกให้จากแผงลอตเตอรี่ รวมทั้งเลขทะเบียนรถที่เจ้าโทนขึ้นไปนอนเล่น มีบ่อยครั้งมากที่เข้าตรงๆ ดังนั้นจึงไม่ถือเป็นเรื่องแปลกที่นับวันกระแสของเจ้าโทนจะยิ่งโด่งดังขึ้นไปเรื่อยๆ และต่อเนื่องแบบรัวๆ แรงไม่แรงเพื่อนๆก็คิดดู ตอนนี้ทางวัดได้จัดทำกระเป๋าลดโลกร้อนที่สกรีนรูปเจ้าโทน เพื่อให้แฟนคลับที่รักเจ้าโทนได้ช่วยกันร่วมทำบุญ เพื่อสมทบทุนค่าอาหารและค่ายาให้กับเจ้าโทน ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากแฟนคลับและสาธุชนคนที่รักตัวเลขกันเป็นอย่างมาก สาธุค่ะเพื่อนๆ ถ้ายังไงเพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสก็อย่าลืมอุดหนุนเจ้าโทนกันนะคะ เพียงใบละ เก้าสิบเก้า บาทเองค่ะ และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะจากรายงานข่าวล่าสุดสดๆร้อนๆของวันนี้ ได้มีการเปิดเผยว่าในขณะที่เจ้าโทนกำลังเดินเล่นอยู่ภายในบริเวณวัดอย่างสบายอุรา ซึ่งถือเป็นกิจวัตรประจำวันของเจ้าโทนอยู่แล้ว แต่จู่ๆเจ้าโทนก็ได้กระโดดขึ้นไปนอนเล่นบนเบาะของรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง เป็นเหตุให้คอหวยและสาธุชนคนรักตัวเลขในละแวกนั้น ถึงกับจ้องตากันเป็นมัน ซึ่งก็สวยๆชัดๆเลยค่ะ เลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่เจ้าโทนกระโดดขึ้นไปนอนเล่น หนึ่ง กไก่ งองู เจ็ดแปดห้า อีกครั้งนะคะ หนึ่ง กไก่ งองู เจ็ดแปดห้า และเช่นเดิมค่ะ ตามตำราการรวมเลขทะเบียนรถ กไก่ งองู ก็คือ หนึ่งสอง ดังนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืม หนึ่งหนึ่งสอง เจ็ดแปดห้า ด้วยนะคะ สาธุค่ะเพื่อนๆ ชอบคู่ไหนก็จัดไป ยังไงเรามาลุ้นกัน เจ้าโทนเจ้าเดิมที่เคยให้หวยแม่นๆมาแล้วหลายงวด งวดนี้เจ้าโทนจะทำให้พวกเราสมหวังปังๆกันอีกไหม ถึงแม้ว่าในงวดล่าสุด ชุดตัวเลขที่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการจะไม่เข้าก็ตาม แต่งวดนี้เลขก็สวยมากเลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปล่าสุดที่ป้าปะลงไป ที่ตาน้อยเจ้าของต้นมะพร้าวที่แทงยอดคล้ายเศียรพญานาค ที่งวดก่อนตาฝันแม่นสุดๆ หนึ่งเก้าห้า ถึงกับเฮลั่นกันทั้งหมู่บ้านมาแล้ว และมาในงวดนี้ชุดตัวเลขที่ตาเผยก็มีหนึ่งคู่คือ แปดห้า ที่บังเอิญไปตรงกับเลขทะเบียนรถที่เจ้าโทนกระโดดขึ้นไปนอนเล่นในงวดนี้ด้วยค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน ยังไงก็ขอให้สมหวังปังๆในเดือนแห่งความรักกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ